ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา เลขธูปและฉบับเม็ดเดียว ของอาจารย์แบงค์จัดให้ วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางเลขธูปลาวพัฒนางวดนี้ หนึ่ง สอง เจ็ด จับวิน หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด และ สอง เจ็ด แนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียว ชุด สาม ตัว สี่ ห้า หก จับวิน สี่ ห้า สี่ หก และ ห้า หก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์แบงค์จัดให้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ